ดีครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ผม <laughs> วันนี้สายนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ อ่า ช่างผมติดธุระนะครับ ก็เลยว่าแบบต้อง <laughs> ต้องทำงานเองนะครับ กว่าจะได้ไลฟ์กว่าจะเสร็จ จริงๆงานวันนี้ก็มีประมาณน่าจะประมาณสิบ สิบเจ้าหรือไม่กี่เจ้า สิบนิดๆนะครับ ก็ที่เหลือผมก็จะส่งช่างเพราะว่า อ่า ผมรับออเดอร์พิมพ์งานทำงานทุกอย่างทำเองหมดนะครับ มันไม่ทันนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมาแบบ อ่าจัดที่บอกว่าโปรโมชั่นโปรขายดีนะครับ วันนี้ก็โอ้เยอะเลยนะครับ ก็จะมีหลายเจ้าเลยนะครับ โปรสี่แผ่นนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ ชาไทย นมเย็น ชาเขียว อุ้ย กาแฟนะครับ นี่ โอเค เจ้านี้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็โอ้เจ้านี้ก็เหมือนเดิม ก็จะเป็นโปรขายดีเหมือนเดิมนะครับ ชาไทยนมเย็น ชาเขียว กาแฟ อ้อลืมไปนะครับ เจ้านี้ก็จะมีเพิ่มมา โอเลี้ยง โอเลี้ยงหนึ่งแผ่นนะครับ แป๊บนึงพอดีผมมีสต็อกอยู่แล้ว นี่เลย โอเค นี่ครับ โปรขายดีส่วนมากผมจะทำสต็อกไว้นะครับ เพราะว่าบางทีอ่าต้องมารอปริ้นรอตัดรอเคลือบมันไม่ทันนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าก็ต้องการใช้ด่วนเนาะ เพราะผมก็จะวางไป โอเค ทับกันไป อย่างนี้ นี่ครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมอ่ะโปรขายดีนะครับ ก็จะเป็น ชาเขียวนมเย็นชาไทยกาแฟนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ขอเรียงหัวแป๊บนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเดิม สี่แผ่น สี่แผ่นนะครับ สี่แผ่น อ่า สี่แผ่นร้อยยี่สิบมาครับ น่าจะนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ก็ส่งลูกค้าก็ต้องจ่ายเองเนาะ เพราะว่ามันเป็นปลายทางนะครับ แต่ถามว่าลูกค้าเจ้าไหนโอน ไม่แน่ใจต้องถามแอดมินนะครับว่ามีโปรโอน โอนเท่าไหร่ไม่แน่ใจ สองร้อยกว่าบาทเนาะ ส่งฟรีนะครับ แต่ยอดต้องถึง สองร้อย สองร้อย ขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันไม่คุ้มเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นโปรขายดีนะครับ วันนี้ วันนี้จะเน้นออกเป็นโปรขายดีนะครับ สี่แผ่น สี่แผ่น สี่แผ่นนะครับ โหเยอะเลยครับ วันนี้เป็นสิบเจ้าเลยนะครับ อ่า เหมือนเดิม เห็นไหมครับ โปรขายดีนะครับ ก็ลูกค้าแล้วแต่ อ่า ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ส่งของและรับของด้วยนะครับ หลังๆมาก็โปรขายดีไม่ค่อยมีตีกลับนะ ก็จะเป็นออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งมาแล้วก็บางทีเขาไม่รับของนะครับ ยังไงช่วยรับของผมหน่อยนะครับ สองสามเจ้าสี่เจ้ามันก็เป็นทุนเนาะ อ่าโอเคครับผมเหมือนเดิมครับโปรขายดีหมดเลยนะครับวันนี้ประมาณสิบเจ้านะครับโปรขายดี นี่ครับ สี่แผ่นนะครับกาแฟชาไทยชาเขียวนมเย็นนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูครับฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่โอเคครับนี่ใช่หมดเลยครับโปรขายดีนะครับต่อไปก็จะเน้นโปรขายดีเหมือนกันแต่ว่าเพิ่ม เพิ่มเป็นเมนูอื่นมานะครับก็จะเป็นโกโก้กับนมสดนะครับนี่ครับ ก็โอเลี้ยงด้วยนี่ครับ นี่ด้วยชามะนาว ที่เหลือก็จะเป็นชุดโปรของมันสี่แผ่น ชาไทยชาเขียวนมเย็นแล้วก็กาแฟนะครับเห็นไหมครับเจ้านี้แปดแผ่นนะครับ แล้วแต่นะครับสั่งสี่แผ่นขึ้นห้าแผ่นแปดแผ่นแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งได้เลยนะครับ ก็โอเคนี่ครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมครับก็จะปนโปรขายดีกับอ่า เอ่อ ออเดอร์ตัวใหม่ก็คือแบบแล้วแต่สั่งครับน่าจะประมาณสี่แผ่นสี่แผ่นห้าแผ่นแล้วแต่ลูกค้าเจ้านี้ก็จะมีกาแฟสดนะครับ มีแดงโซดา เผือกหอม สามแผ่นนะครับใช่ไหมน่าจะไม่ใช่อ๋อมีโกโก้ด้วยโอเคครับนี่ครับที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเดิมกาแฟ ชาไทยนมเย็นชาเขียวนะครับ โอเคเจ้านี้แปดแผ่นนะวันนี้ลูกค้ามีแค่นี้นะครับที่ผมส่งนะครับเพราะว่าผมทำไม่ทันเนาะวันนี้ผมทำคนเดียวยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็ดูย้อนหลังแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบตอนนี้จะสี่โมง <laughs> เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะรีบเจาะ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 รูแล้วก็แพ็คของแล้วก็ใส่ห่วงอ่าวันนี้ผมขอไลฟ์สดหยุดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับผม